Welcome to English Classroom ประถม 3. Today we are learn about how are you. สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับคุณครูขวัญชนกในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง Hello, How are you? อันดับแรกนะคะ เราจะมาเริ่มร้องเพลง Sing a Song เรื่อง How are you? พร้อมนะคะ Are you ready? Sing a song. Hello, hello, how are you? How are you? How are you? Hello, hello, how are you? I am fine, thank you. ต่อมานะคะ ประโยคทักทาย guessing ประโยคแรกนะคะ I am fine. I am fine. ฉันมีความสุขนะคะที่สอง I am very well. I am very well. ฉันมีความรู้สึกดีๆ ดูหน้าตายิ้มแย้ม I am glad. I am glad. ฉันมีความยินดี I am good. I am good. ช่วงเวลาดีๆ I am okay. I am okay. เราอยู่ในของความรู้สึกดีๆ และมีความสุข หลังจากที่เราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราจะต้องตอบได้ทั้งหมดด้วยกัน 5 ประโยค ประโยคแรกก็คือ I am fine. ประโยคต่อมา I am very well. ประโยคต่อมา I am glad. I am good และ I am okay. เข้าสู่บทสนทนานะคะ จะดูกรอบรูปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ตอบคำว่า I am fine นะคะ โดยคุณครูจะถามว่า Hello class, how are you? นักเรียนที่จุดๆๆนักเรียนจะต้องพูดว่า I am fine, thank you, and you นะคะ แล้วคุณครูก็จะตอบว่า I am fine นะคะ Are you stand?
ประโยคต่อมานะคะ ตอบว่าคุณครูจะให้ตอบว่า I am guest ให้แสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ คุณครูก็จะตอบว่า Hello class, how are you? นักเรียนก็จะตอบว่า I am great, thank you, and you? แล้วคุณครูจะตอบว่า I am great. ต่อมาอีกประโยคนึง I am good. The teacher ก็จะถามว่า Hello class, how are you? เห็นจุดๆๆไหมคะ นักเรียนก็จะตอบว่า I am good, thank you, and you? Teacher ก็ตอบว่า I am good. ต่อมาอีกประโยคนึงนะคะ I am very well. คุณครูจะถามว่า Hello class, how are you? นักเรียนก็จะตอบว่า I am very well, thank you, and you? คุณครูก็จะตอบว่า I am very well. ประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ I am okay. คุณครูก็จะถามว่า Hello class, how are you? นักเรียนก็จะตอบว่า I am okay, thank you, and you? The teacher ก็ต้องตอบว่า I am okay. ต่อมาเมื่อเรามีประโยคทักทาย เราก็จะต้องมีประโยคบอกลานะคะ Goodbye ประกอบไปด้วยนะคะ I have go to now. I have go to now. See you later. See you again. I'm sorry นะคะ จะต้องพูดว่า see you again. See you later ประโยคนี้นะคะ See you later. See you soon. See you soon. Goodbye. Goodbye. Good night. Good night. ค่ะ เรามาเริ่มบทสนทนากันง่ายๆนะคะ คุณครูก็จะพูดว่า I have got to see you soon. See you soon. อีกประโยคนึงนะคะ I have got to see you again. See you again. I have got to goodbye. Goodbye. I have got to good night. Good night.
ค่ะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ เราจะลองมา test กันดูเล่นๆนะคะ โดยการให้วงกลมรอบประโยคบอกลา คุณครูมีตัวอย่างมาทั้งหมดอยู่ 8 ตัวอย่าง คำแรก Good morning คำที่ 2 See you soon คำต่อมา See you later Good evening I guess Goodbye Good afternoon Good night ลองให้นักเรียนฝึกทำดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยพร้อมๆกับคุณกันนะคะ ค่ะ นักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ข้อประโยคกล่าวลา ข้อแรก see you soon see you later good night goodbye แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย